สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับอยู่กับผม GGOTTv คนเดิมนะครับ วันนี้เราเกม YouTuber Life อีกเช่นเคยโอเค เรามาต่อจากครั้งที่แล้วที่เราอัดคลิปโอเคเดี๋ยวผมวิวอัพไกครั้งที่แล้ววิวอัพเอาไว้นะครับโอเค อะไรนี้เอาอันไหนดีอันนี้ด้วยกันนะครับโอ้โหไม่ได้อัพทางซ้ายเลยเดี๋ยวคราวหน้าอัพทางซ้ายแล้วกันนะครับผมโอเค เพิ่มเพิ่มโอเคมาโอเคกดต่อโอเคจะไปเมื่อวานเออเมื่อคลิปที่แล้วผมก็ทำการกดชวนคาสซันดรานะครับเอาไปดูหนังด้วยกันนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมซื้อเฮ้ยได้เงินนะนี่นี่ได้เงินละเดี๋ยวผมอัปเกรดคอมเลยกันโอ้ข้างนอกแดดร้อนจังเลยฉันไม่รู้ฉันทำอะไรทางฉันออกไปข้างนอกฉันฉันควรจะอยู่ที่หรือควรจะออกไปข้างนอกดีไม่รู้เหมือนกันนะฉันจะไปรู้กับเธอไหมหล่อนหึอ่ะนอนกินแซนด์วิชไปก่อนให้เพื่อนเขาให้เพื่อนเขาเล่นโทรเออเล่นคอมไปก่อนโอ้โหคาสซานดรามาแล้ววะนี่จะโอเคว้ามาจ้างเราทำงานเยี่ยมเลยขอช้อปปิ้งมาหนึ่งชึบรีซูมเหมือนเดิมโอเคเราเอาเราเข้าเอาคอนโซลดีไหมหนอยังก่อนเราอัพคอมแล้วก่อนนะครับคอมสุดกากเรียนของเรานะครับโอเคมาได้งบแล้วเว้ยได้งบแล้วก็จัดสักหน่อยโอเคเหลืออะไรเนี่ยเวลสามเวลสามเวลสองโอ้ headphone โอเคแล้วก็อันนี้นี่โปรแกรมนะครับ Final Premiere Advanced โอ้โหนี่มันเรียกว่า Adobe Premiere Pro ซี ซี เลยนี่หว่าโอเคตะกี้เหมือนเรารอรอของมาก่อนนะครับกินข้าวรอ eat eat bread eat bread เหมือนกันนะครับอีกละภาษาอังกฤษคำว่า bread นะแปลว่าขนมปังนะสำหรับใครที่ไม่รู้สำหรับใครที่ไม่รู้นะ bread แปลว่าขนมปังนะครับนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ bread นี่ครับแปลว่าขนมปังเฮ้ยผมยังไม่ได้ผมยังผมยังไม่ได้เล่นเกมที่ตัวเองซื้อมาเลยอ่ะเออนิดนึงเฮ้ยผมอัดคลิปแต่คนเอาคลิปเอาแต่เกมของคนอื่นมาเออเอาได้เวลาไปปาร์ตี้เนี่ยโกยเวนไปชึบนี่ไงคอมที่ซื้อมาโอเคโอ้ยเดี๋ยวนี่ปาร์ตี้ของใครอ่ะอ้าวปาร์ตี้ผมจัดไว้หรือเปล่านี่ไงตัวเธอมาคุยเรื่องเกมหน่อยได้ไหม เพราะเธอเขาอยากเขาอยาก เขาอยากพอดเขาอยากพอดรักกับตัวเธออ่ะ มันเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้สักทีนะ มันมีสเต็ปไหมครับ เขาบอกให้ฟิน เขาบอกให้ฮุก ฮักนะครับฮักฮักแปลว่ากอดนะครับ ฟินก็ไม่ได้ โอ้ ผมผมว่าจะกิฟ กิฟกิฟแล้วนะแต่ว่าพอดีว่าคนดูเงินที่อยู่ด้านล่างสิเห็นไหม มาคุยกับเขาหน่อยกัน มาคุยกันนะ ผมนี่เป็นยูทูบเบอร์ระดับเจ็ดพัน เจ็ดพันสี่ร้อย sub เจ็ดพันสี่ร้อย sub เนี่ย เนี่ยคนดูวันที่นะวันที่ที่เท่ากับสมาชิกคนดูในช่องผมเลยนะอือ หัวเราะแบบนี้หัวเราะไปช่วยไลน์นะเออรอก่อนจะถึงตามมึง โอ้โหเอ้ยมึงกล้าพูดอย่างนี้กับกูอ่ะเดี๋ยวมึงรอกูดังก่อนนะเว้ยมึงจะไม่กล้าพูดอย่างนี้กับกูเลย เสือใช่ไหมเออกูจะได้เข้า ถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ เท่หล่อเท่หล่อเท่ เออคราวนี้แหละมึงไปได้ละไอ้หนุ่มไม่มีใครรู้จักมึงหรอก ได้มึงจำคำมึงไว้นะเดี๋ยวกูจะกลับมาแล้วโด่งดังให้มึงดู ไป โอ้คนไม่ค่อยเยอะเลยเราควรนั่งตรงไหนดี คนดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มีที่นั่งให้เราสองคนเสมอนะ ตลอดเวลาและตลอดไปโอเค เราคุยเรื่อง คุยกันในโรงหนังโอ้โห ลดลงไปเหลือเจ็ดสิบกว่าเลยอะ อืม มึงไม่ได้ซื้อคอมเพิ่มเหรอมึงรอเฮียอะไร <coughs> รอเงินเข้ามาครับ อืม เขาไม่ค่อยจะมาหาฉันเลย ถ้ามาเนี่ยเอ้ยหรือเขามีแฟนแล้ววะ ฮีที่เขาพูดถึงนี่ใครเนี่ยบริบทนี้ พูดถึงเราหรือเปล่า แต่เขาบอกไม่ให้เราแตะคอม <laughs> คอมเธอแรงอ่ะเอ้ยหนึ่งกูขอกดดูโทรศัพท์กันไม่ได้รอไป เอ้าผมได้รับงานอะไรแล้วบอกว่าวะตอนออกมาไม่ได้รับเนาะ รับไอ้สัตว์สัตว์รับ ของเธอคนนั้นเลยคุณแคสซันดราโอเค มา มาทดสอบคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมากระผม เพิ่มอัปเกรดนิดนึงนะแล้วก็เพิ่ม Adobe Premiere Pro ซี ซี อีกแล้วเหรอวะ ยังไม่จบ โอเคมาเรา เริ่มด้วยสคริปต์ก่อนนะครับ โอเค ต่อมาเราก็จะเพิ่มค่า performance แล้วกันนะครับ เอาเลย performance แล้วกันนะ performance ไม่ค่อยจะมี และสุดท้ายเฉยเลย ผมควรจะไปแรกดีวะ เอาเลยดี เอานี้แล้วกัน โอ้โห มันควรจะต้องได้อันแรกเดี๋ยว ไม่มีตัวเปิดเลยวะ ผมยังไม่มีตัวเปิดเลย เอานี้แล้วกันนะครับ เออ ได้ตัวเปิดแล้ว มีคนตามไหมเนี่ย มีแต่คน มีแต่ตัวเปิด ไม่มีคน ไม่มีคนตามนะทำไง อือหือ performance เด้ง แต่ไม่มีซาวเลย เดี๋ยวจะซื้อไมค์ใหม่เอานะ อืม โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ แล้วก็ประมาณนี้ แล้วก็ประมาณนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ยเต็มเลย นี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คอมจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ได้อยู่ อะไรเนี่ย ทำอะไรอีกอะ โอ้โห ปาร์ตี้ โอเค ไปก็ไปวะ ถ้าผมไม่ได้เรื่องอะไร ผม ผมบอกเลยนะ ผมจะกลับมาอย่างรวดเร็ว ผมจะกลับมาอย่างรวดเร็วเลย เออ ลืมหาเพื่อนใหม่นะ ลืมหาเพื่อนใหม่กัน เนี่ย ดองไว้ตรงนี้นานละ อืม ผมพยายามจะคุยกับเขา เพื่อผมจะได้ เพื่อผมจะเจอ งานใหม่ เพราะว่าช่วงนี้ขัดสนการเงินมาก เดี๋ยวส่องส่อง ส่องไปเรื่อยๆนะ ว่ามีใครเป็นใครบ้าง โอ้เจอสายจีเนียสเขาแล้วว่ะ ไม่เจอเกมเมอร์บ้างอะ เธอเธอขอคุยด้วยหน่อยเธอ เธอเป็นสายอะไรนะ โรดเดอร์ โรดเด็ด โอเคเราคุยเรื่อง YouTube กับเธอใช่ไหม น่าได้อยู่นะ เอ้ยอย่าบังดิวะไอ้เกนจิ เล่นสเกนจิเลย เฮ้ยผมไม่มีเงินเลยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวคุย นี่หนึ่ง อ่ะแชร์ อ่าเยี่ยม เยี่ยมเลยนะเจ๊เขาบอกเขาบอกให้เอา เอา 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 เอาให้ของขวัญก่อนนะครับ แล้วค่อย จีบนะครับ X for it นั่นเอง แล้วเขาก็จะบอกคำเดิมว่า พอได้แล้ว ไม่มีใครรู้จักมึงหรอก มึงคอยดูนะ กูจะดูนะให้มึงดู ผมก็ยังหาคนที่จะมาเป็น new new friendly ของผมไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันไม่มีคนที่ผมต้องการ ผมต้องการคนที่แบบสายเกมเมอร์นะครับ ผมจะได้เอามาใช้งานได้ เอามาใช้งาน จ้างงาน เออ ใช้งานอะไรวะ เนี่ยคุณเข้าใจผิดกันหมดแล้ว ขอคุยยาวๆให้ให้ค่ามันหน่อย เผื่อค่ามันจะทะลุชาร์จนะครับ พอละกลับบ้านเลย โอ้พอละกลับบ้านดีกว่า อ๋อคลิปของคาสซันดาได้อย่างนี้ ได้แล้วโอเคเยี่ยมเลยได้เงินแล้ว ได้เงินสักที หลังจากที่ไม่ได้เงินมันเนิ่นนาน โอ้โหจากคลิปที่ <laughs> ผมสามพันใช่ไหมตอนนี้เจ็ดเจ็ดพันโอ้โหแบบ ยากได้ยากนะ ผมซื้อเสื้อมาหนึ่ง โอเคโอ้โหร้านอะไรบ้างเนี่ย เสื้อใหม่สปอร์ตี้ อืม หาเสื้อตัวใหม่ไม่เฮ้ยตัวนี้น่าสนว่ะลดราคาด้วยโอ้โหจัดไป ต้องซื้อกันหน่อยแล้ว นะจ๊ะ กางเกงเบสิก กูซื้อไปแล้วนี่ มีร้านร้านนี้โอ้โหร้านนี้เสื้อเอ้ยเสื้อสวยอยู่นะ ผมอยากได้เสื้อสูทอะเออเผื่อไปแบบออกงานอะไรเงี้ย เออเยี่ยมเลยแว่นตาด้วยสุดยอด ร้านนี้ก็โคตรพ่อน่าจะแบบสายร็อกนะร็อกร็อกสตาร์เออชาวสายสายชาวร็อกนิดนึงนะ โอเคเรามีอะไรบ้าง โอ้ยัง <laughs> เนี่ยร้านไอเกียอีเกียนี่ค่อนข้างที่จะยังไม่ต้องซื้อนะมันค่อนข้างสิ้นเปลืองไปนิดนึงนะครับ โอ้แพงชิบหายเลย <laughs> แต่ละอย่างแพงชิบหายเลยนะครับโอเคผมเอานี่ก่อน อืมไม่ไม่ใหม่นะครับ ไม่ใหม่ไม่ไม่ใหม่นะครับ โอเคมา เออ มีเกมอะไรบ้างเนี่ยโอ้โห เนี่ยผม ไม่มีเกมใช้เลยไม่มีเกมเลยเออ ค่อนข้างจะโลโลชีวิตค่อนข้างจะ slow life นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะยึดติดกับ วิดีโอเกมที่เอ่อ คนเขาส่งมาให้นะครับ เฮ้ยอันนี้กูมีด้วยเหรอไม่มีไม่มี เอาไหนดี Mendes พี ซี อันไหนดีนะ อันนี้แล้วกัน ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์อ้าวไม่มีตังค์นี่หว่า เออไม่หนึ่งไม่หนึ่ง เหมือนผมมีสองเกมนะ ทำไมมีเขียนผมมีเกมเดียววะ โอ้ เกมมันบั๊กกว่านี้ โอ้มาหนึ่ง Amazing โอเคเกมนี้มา จัดมาเหลือห้าบาทค่อนข้างจะ จนเลยทีเดียวเชียว โอเคมา ได้ไม้ใหม่แล้ว ไม้ใหม่ไม่ไม้ใหม่ โอ้ทิ้งช่วงนานพอตัวเนี่ย เข้าใจแดดข้างนอกมันแรง หมุนติ้วอ่ะ เกมบั๊กแน่นอนเลยครับ หนึ่งเอาใหม่นะ เกมบั๊ก เกมบั๊ก อ้าว เอ้ยไม่นึงเดี๋ยวผม เฮ้ยไม่นึง เดี๋ยวผมมา เกมบั๊ก โอ้โห กลายเป็นว่าเกมบั๊ก แล้วผมต้องเข้าเกมลอกใหม่เลยนะครับ โอ้โห เอ้าไอ้ฟัก กูมีเกมไหมนี่ เออ เกมบั๊กครับ เกมมันค้างอยู่ตรงหน้า หน้าโหลดตรงนี้นะครับ โอเคปะตอนนี้ผมพร้อมละ คลิปนั้นก็ <laughs> คลิปที่ตัด เอ่อ อัดไปตะกี้ก็ต้องมานั่งตัดเชื่อมสองคลิปเข้าด้วยกัน อันนี้อัดคลิปใหม่เลยนะครับ ตะกี้ ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เราเปิดแบบไหนดี กูรูแล้วกันนะ กูรูนิดนึง สคริปต์นี่มันมี มันมีเยอะแล้วนะ ตรงหน้าตอนตัดต่อนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ ไม่มีตัวเปิด มีแต่ตัวปิดอีกอะ เอานี้แล้วกันนะครับ อืม อันไหนดีวะ อันนี้แล้วกัน ไม่มีวิดีโอคุณภาพเลยวะ อืม ต่อได้ครับ ตัดต่อได้ ใส่ตรงนี้นะ วิดีโอคุณภาพตรงนี้นะ ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้นะ ประมาณนี้ก็เลยทีเดียวเชียวนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ รับงานอีกแล้ว อ่ะ งานของ Maintenance นะครับผม อีกละ ท่านี้ประจำ นี่แต้ม แต้มก็ยังไม่พอการ์ดสักที โอเค ปูที่โนนเหมือนเดิม Start course นี่ไง หลักสูตรซ่อมคอมนะ นี่ เดี๋ยวผมเรียนแน่นอน หลักสูตรซ่อมคอมเนี่ย แต่ก่อน <laughs> เงินไม่มี ไม่มีเงิน งั้นเดี๋ยวผมไปทำงานหาเงินแล้วกันนะ คลิปก็ลงไปแล้วนะ ช่วงที่เหลือก็ช่วงหาเงินนะ ไป เร่งสปีด อืม คลิปนี้อาจจะสั้นนิดหนึ่งนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหนอะ เงี้ยใหม่ไม่ก็ได้ ไม่ work ว่ะ เดี๋ยวผมไปงาน จาเมริกัน เอ่อ จาไมกาจาไมกันแมทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดคลิปเลยแล้วกันนะตอนนั้น โอเคนอนครับ กินเบรดเอาก็พอแล้วครับ โอเค งานเริ่มละ โอเค เดี๋ยวแต่งตัวไปแล้วกันนะครับ เขาจะหาผม จน <laughs> มันจะเขาจะหาผมไม่มีเสื้อใส่แบบจนนะ ใส่เสื้อตัวเดียวมาทั้งวันทั้งคืนแล้วเนี่ย ไม่เคยไม่ซักไม่อะไรเลย เนี่ยรองเท้าแต่คู่เดิมนะแบบไปชีวิตจริงเท้าเปื่อยเท้าเละหมดเลยนะ โอเคมาไปเลยดีกว่านะครับ อืมไปแล้ว ครับ งานจาไมกาจาไมกันแมทนะครับ ของชาวจาไมกาอะไรแบบไม่รู้นะโอเคเริ่มเลยก่อนเลยครับ นะผมก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่งานเปิดตัวของจาไมกันแมทนะครับ โอ้ นี่คือเกมที่เป็นแนวเอ่อ การแนวคิดนะครับของเพื่อมาเกมนี้รองรับกับ Nintendo ดี เอส นะครับโอเค มีอะไรครับ เกมต้นเกมแบบต้นแบบเกมตัวอย่างลองเล่นจะถูกส่งมานะครับอ๋อ อ๋อจากผลคะแนนของการเอ่อสำรวจและรีวิวนะครับเกมนี้เนี่ยออกมาได้ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ อ๋อเข้าใจครับเข้าใจ เกมนี้นะครับจะถูกวางขายในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับในราคา ยี่สิบห้า บาท ถ้าหากคุณต้องการของฟรี คุณสามารถ อ๋อ โอเคขอฟรีได้อะไรเงี้ย สำหรับพวกกูนะที่เป็นยูทูบเบอร์ คนที่เหลือไม่มีสิทธิ์ no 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 อืมคุณไม่มีสิทธิ์แต่ผมยูทูบเบอร์นะ อะไรขึ้นมา โอเคเดี๋ยวเรา inbox แป๊บนึงอนาเตอร์ อันนี้นั่น โอเคเพิ่มค่าปิปเปอร์หน่อยนะ เพิ่มทวิชอะไรเงี้ย กิ้ง เฮ้ย gaming ลาล่า ลาล่าคอปก่อน ลาล่านี่สายอะไรวะโรแมนติก โรแมนติกอีกแล้วเหรอคุยคุย เฮ้ยผมจะได้เพื่อนอีกแล้ววะ เขาเรียกอะไร มันก็คุยถูกคอนะเนี่ย เฮ้ยมันได้เพื่อนใหม่ก็ได้เพื่อนใหม่ละไอ้เหี้ย อ่านี่เป็นคนรู้จักกันแล้วนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่กลับบ้านแล้วกันน่าจะคุยยาวนะครับโอเคตัดได้ตัดตัดดีวะตัด ผมบอกเลย <laughs> สายคนที่เป็นสายโรแมนติกก็คุยง่ายนะคุยง่ายมากนะแป๊บเดียวได้แล้ว เนี่ยคนดูนิดนึงเดี๋ยวซูมเนี่ยดูอ่ะเอาดูเองแล้วเนี่ย ไหนวะ ลาล่านี่หน้าไม่คนละเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรงั้นอ่ะเออมาเดี๋ยวผมทำคลิป สักอันหนึ่งแล้วกันโอเคนี่โอ้โหกลับมาร้อยแล้วนะเพราะผมเป็นคน cast เกมนี่ไงเอออุ้ยเพิ่งเห็นหมื่น sub แล้ว <gasps> เยี่ยมเลยหมื่น sub แล้วนี่ปรับ automatic ด้วยนะแต่ผมไม่เอาผมเล่นเองดีกว่ากดเอง ร้อยหกสิบเอ็ด มันเป็นตัวเนี้ยไอตัวกากอะผมไม่เอาอันนี้โปรไฟล์ กดไม่ติด กูเข้ากูเข้า on on keyboard เรียบร้อย ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ มึงจะมีเมาส์มีคีย์บอร์ดแต่มีที่อะไรสุดท้ายมึงก็ใช้จออยู่ดี นะครับก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน นี่จะตัวเปิดแล้วอืม โอ้ไม่มี performance เลยวะ ไม่มีสคริปต์เลยมีแต่ performance เต็มไปหมดเลยนะครับเอานี้แล้วกันนะครับ นี่บวกไป ลบสองเอานี้กัน advice นะมาเป็นล้าน advice เลยนะ โอ้เอานี้แล้วกันนะ ถ้าเอาเสียงมานี่ลบสาม โอเค ค่อยๆตัดแต่งไป เล็กๆน้อยๆก็เอา ประมาณนี้ดีกว่า อาจไม่ดีมากหรือดีงามเพราะลำแปดเจ็ดประช้าคือแต่ก็ยังดีเหรอวะ มา render เลย แต้มสูงขึ้นนะครับโอ้โห new new record อีกแล้ว มันแน่อยู่แล้วนะครับโอเคไปหางานทำดีกว่านะครับไม่มีเงินละ ช่วงนี้จนมากนะครับโอเคได้เพิ่ม อยู่ของผมได้อัปเกรดเรียบร้อยแล้วโอ้ยดู info ไปหนึ่ง คอมยังปกติดีนะครับ เนี่ยเขาปิดเอาไว้ <laughs> เขาปิดเอาไว้อะผมเคยลักไก่อะกด work กด work สามสี่เชียร์ต่อกันอะเขาลักเขาปิดลักไก่แล้ว เขารู้ไงว่าจะมีคนลักไก่ไงเออกดยาวๆอะไรเงี้ยนะ แล้วบางทีมันแบบเป็นงานแบบเจ็ดสิบเจ็ดสิบบาทอย่างเงี้ยมันทำงานเจ็ดชั่วโมงเงี้ยใช่ไหมแล้วคือแบบเวลามันก็จะแบบคือเข้าใจไหมเวลาทำงานอะเจ็ดชั่วโมงเงี้ยมันก็จะแบบ คือถ้าสมมติมันกดอย่างงี้ใช่ไหม เวลาเรากดหนึ่งเวลาเรากดครั้งหนึ่งอะมันก็จะแบบว่า ดูดูค่าตามที่ไอ้ค่าไอ้ค่าเอ่อไอ้ค่าหลอดไฟใช่ไหมครับ เขาก็จะดูตรงค่าหลอดไฟว่าเอ้ยค่าหลอดไฟประมาณนี้นะคุณทำงานได้ถึงสี่ชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยเข้าใจไหมแต่ว่าบางทีอะตอนมันลักไก่ได้คือมันจะอารมณ์แบบว่า เจ็ดชั่วโมงอะแล้วก็เจ็ดชั่วโมงอีกรอบหนึ่งอะกลับมาก็คือมึงหมดหลอดอะแต่มันก็ยังทำได้อะไรประมาณนั้นนะครับ มันเกรียนนะมัน <laughs> มันเป็นลักไก่ชั้นยอดนะครับเขาเลยเอาออกไปแล้วตอนนี้นะครับซึ่งผมก็ว่าก็ดีนะเออก็ดีจะได้แบบ เปลี่ยน new normal <laughs> new normal เลย เรียกว่า new normal เลยทีเดียวเชียว โอเคนะครับ โอเคเราก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมโอเคมา อัดคลิปยาวเลยแล้วกันนะครับจะได้มีคลิปบ้าง Get the new video game จัดไป เดี๋ยวค่อย get the new video game แล้วกันวิดีโอเกมวันนี้ยัง ยังกูยังกูจับอยู่ยังไม่ต้องเปลี่ยน โอเคนะครับ เราเริ่มในสคริปต์ก่อนแล้วนะไม่ค่อยเริ่มในสคริปต์ตลอดสคริปต์นี่ค่อนข้างจะน้อยนะบางครั้ง บางครั้งนี่ก็เรียกว่าไม่มีเลยดิ <laughs> ไม่มีเลยดีกว่านะเอาเอาอันนี้แล้วกันนะ ได้ตัวปิดไม่ได้ตัวเปิดเขาที่แล้วได้ตัวเปิดแต่ไม่มีตัวปิด เยี่ยมเลย เอาไหนดี เอานี้แล้วกันนะ มาแปลกเว้ย เอาเลยดิเอานี้แล้วกันนะ performance เออได้ตัวเปิดละ คูณสอง จัดไป อะไรจะได้เยอะขนาดนั้น <laughs> ดู เอาเอาเข้าไปอืม performance นี่ผมว่าค่า performance นี่ผมก็อัพรัวๆแน่เลย อะไรจะมันจะอะไรมันจะได้เยอะขนาดนั้น อืม ความตรงไม่มีเลย <laughs> ความตรงของเส้นเชื่อมต่อในการตัดต่อไม่มีเลยนะ โอเคมาประมาณนี้ ไปงำงานสองครั้งตามนั้นโอ้เจ็ดชั่วโมงเนี่ยมันเนี่ยมันจะลักไก่เงี้ยเวลามันเจ็ดชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงอะไรเงี้ยความจริงแล้วแค่ครั้งเดียวเราก็จะหมดหลอดแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวคุณลองดู เอาเขา อ่ะดูนะแทบจะหมดหลอดอยู่แล้ว เนี่ยประมาณเนี้ยเออแล้วมันก็จะมีเจ็ดชั่วโมงอีกรอบนึงอ่ะเออเอานี่ไงได้เอ้าเออก็ได้เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ลมอย่างเงี้ยแล้วบางคนมันกดสามทีสี่ทีไงแบบให้เต็มสล็อตเลยอ่ะเออ นั่นแหละครับ การลักไก่ เนี่ยมันก็จะลงนี่เลยไปสวิตช์ ไปนอนไปซะนอนซะ ไปนอนนะจ๊ะคนดี ฟี่ขอกฟี่ไปเลยทีเดียวเชียว โอเคประมาณนี้สัก ประมาณนี้ก็พอละนะครับ โอเค Are you playing โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอไว้แค่นี้แล้วกันครับโอเคนะครับถ้าหากเพื่อนๆชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปกดไลค์แฟนเพจ GGOT Official นะครับทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปสู่ ห้าสิบ Subscriber ไปด้วยกันนะอันนี้ผมลืมพูดไปหลายรอบแล้วแต่ก็พูดครั้งนี้แล้วกันนะครับจะได้ไม่ลืม <laughs> โอเคนะครับ ผมก็ต้องขอกล่าวลาไปตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเล่นต่อไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอลาไปตรงนี้แล้วกันนะครับโอเค เจอกันครับ